วันนี้ก็เลยจะพาไปเล่นน้ำแบบท้าทายนะคะ ก็จะไปเล่น surf โอ้โหกล้ามเนื้อของเขา
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ 감사합니다
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
AJ Family ค่ะ
AJ Family ครับ
วันนี้นะคะก็จะพาโอป้าจินนะคะไปเล่นน้ำ
ไปเที่ยว
ใช่ไปเที่ยวเพราะว่าโอป้าเบื่อร้อนเริ่มร้อนแล้วใช่ไหมที่เมืองไทย
ลงมา
<laughs> ร้อนมาก ร้อนมากนะคะ วันนี้ก็เลยอ่ะวันหยุดเนาะเดี๋ยวจะพาโอป้าจินไปเที่ยว อย่างที่หลาย ๆ คนนะคะ ติดตามเรามาก็จะรู้เนาะว่าคู่เราเนี่ยจะเป็นคู่ที่ขาลุยมากนะคะ เวลาไปเที่ยวก็คือเที่ยวสุดมาก ออกกำลังกายก็คือออกกำลังกายสุดใช่ไหม
ใช่
ไปทะเลปีนเขาดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอลิสจะพาโอป้าไปเล่นน้ำนะ
วันนี้เหรอ
อ่าฮะใช่ แต่การไปเล่นน้ำครั้งนี้ถ้าเล่นแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยก็ไม่ใช่โอป้าจินใช่ไหมเพราะว่าโอป้าจินบ้าพลัง วันนี้ก็เลยจะพาไปเล่นน้ำแบบท้าทายนะคะ ก็จะไปเล่น surf
เล่น surf
ใช่ ชอบใช่ไหมชอบอะไรแบบนี้
ยินได้หรือเปล่า
จะยืนได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าอันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
ปกติโอป้าจะเล่นเป็นสกีใช่ไหมที่อยู่เกาหลี
เป็นสกี สโนว์บอร์ด
สโนว์บอร์ดอะไรที่เกี่ยวกับหิมะแบบนี้ใช่ไหมแต่เมืองไทยไม่มีไงเมืองไทยก็เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปเล่นกีฬาแบบท้าทาย
ใช่ ท้าทาย
ใช่เป็นการเล่น surf นะคะ
โอ้
ก็เดี๋ยวจะพาโอป้าจีนไปนะคะสถานที่ก็จะอยู่ในกลางกรุงเลยอยู่แถวสุขุมวิทใช่ไหม
ใช่ อ๋อสุขุมวิทอ๋อ
สุขุมวิท 26 นะคะ
ใช่ใช่
ใช่ไปง่ายมากๆใกล้ๆบ้านของพวกเราเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาโอป้าจีนไปนะคะ
ก่อนออกไปข้างนอกโอป้าต้องกินตัวช่วยก่อน
มีตัวช่วยเหรอ
อ๋อ
ตัวช่วยคืออะไร
chame Crystal Collagen
สีชมพูสดใสแพ็กเกจสวยงามโอป้ากินทุกเช้าก่อนออกไปทำงานเหรอ
ใช่ทุกเช้า
อันนี้ช่วยให้กระดูกแข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงแล้วก็ผิวดี
โอ้โหเพราะว่าโอป้าออกกำลังกายเยอะนะคะ แล้วก็ใช้ข้อต่อเยอะใช้กระดูกเยอะหล่อ หล่อ ก็หล่อก็หล่อเนาะ
chame Crystal Collagen มี 30 ซอง ทานได้ 1 เดือน รวม 4 สารสกัดที่มีคุณภาพเพื่อสุขภาพและผิวพรรณ คอลลาเจน Type 2 ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยลดอาการปวดข้อและข้อยึดได้ คอลลาเจนไตรเปปไทด์ช่วยฟื้นฟูผิว ลดริ้วรอยบนชั้นผิว รักษาความชุ่มชื้นของผิว คอลลาเจนไดเปปไทด์บำรุงเซลล์กระดูกอ่อน เพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ascorbic acid ช่วยในการเสริมสร้างคอลลาเจน ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเนียนใส
นี่ค่ะ ชงให้ดื่มแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นห่วงต้องชงให้สามีดื่มทุกเช้าค่ะ จะสังเกตว่าสีใสมากเมื่อกี้ที่ใส่ลงไปแล้วพอเช็คแป๊บหนึ่งสีใสเหมือนน้ำเปล่าเลย เขาดื่มจริงจังนะเนี่ยโอ้โห เป็นไง
ฟินฟิน
เหมือนกินน้ำเปล่าเลยใช่ไหม
ใช่
มีกลิ่นไหมคาวไหม
ไม่มีกลิ่น
หรอ
ไม่คาว
หรอเหมือนกินน้ำเปล่าเลยใช่ไหม
น้ำเปล่าเฉยๆกินง่ายๆกินทุกเช้า
เออกินง่ายอู้ไม่น่าหรอป้าผิวดีมากเลยเนี่ยดูสิ กินทุกเช้า
อ๋อน่าใสไง
ก็หน้าใสโอ้โหกระดูกก็แข็งแรงใช่ไหม <laughs> อันนี้อายุ38นะคะใครจะเชื่อผิวหน้าคือดีมากดูซูมให้ดูใกล้ๆเลยอะโอ้ยกินแล้วหล่อนะคะ chame <laughs> ไปเราออกไปเที่ยวกันดีกว่า
<laughs> ไปเลย
Let's go
Let's go let's go.
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ flowhousebamgkok ที่สุขุมวิท 26 นะคะ บรรยากาศข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะมีคนเล่นอยู่แต่ว่าของเราจะเป็นเล่นรอบ 6 โมงเนาะ เป็นรอบหน้าประมาณอีก 10 นาทีใช่ไหมคะ
กายรอสิ
เปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วนะคะ มีความ warm นะคะ โอ้โหกล้ามเนื้อของเขา ทุกคนก่อนจะออกกำลังกายนะ ต้อง warm ก่อนนะ อันนี้เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ต้องยืดเส้นยืดสายก่อนนะคะ ให้กล้ามเนื้อได้มีการผ่อนคลายนะคะ ไม่งั้นการไปเล่นเลยเนี่ย อาจจะเกิดตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้อเกร็งได้ เริ่มยืนแล้วเริ่มยืน เอ้ยเริ่มนั่งเริ่มนั่งโอ้โหโอ้โห อ่ะ เริ่มนั่งได้แล้วนะ โอ้ <laughs> นี่ โอป้าเก่งขึ้นแล้วนะทุกคนจากที่เล่นไม่เคยเล่นเลยนี่เริ่มไต่ step ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เริ่มไต่ step ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ก็คือใส่สเต็ปโดยใช้สายจูงนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากเล่นกีฬาเสร็จแล้วเราก็หิวมาก แวะมากินข้าวที่ทองหล่อ สลัดเต้าหู้นะคะ แล้วก็นี่แซลมอนสดๆจ้า มาแล้วจ้า มาเพิ่มอีกแล้วค่ะไข่กุ้งแน่นๆ ไข่กุ้งแน่นๆนะคะ แล้วก็แซลมอน แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นทีเด็ดนะคะ อันนี้เรากินที่ญี่ปุ่นเนาะป้าเนาะ อร่อยมาก แล้วก็ที่นี่มีนะคะ ใครที่ไปญี่ปุ่นแล้วเคยกินแล้วติดใจนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จุ่มในตรงนี้ จุ่มครั้งเดียวอย่าจุ่มซ้ำนะคะ จุ่มแค่ครั้งเดียว แล้วก็กิน
อร่อยไหม
อีกจ้า ยังไม่พอค่ะ โอ้โห นี่โอป้าจินชอบนะคะ สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ปลาไข่หรือว่าชิชะโมะ
ชิชาโม
ชิชะโมะอ่ะ ใส่ไปเลย โอ้โห ลีลา ลีลาเขา โอเค เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ตัวนี้รออยู่บ้านเหงาๆเลย
อืม <laughs>
<laughs> ดูหน้าเขาโดนเวลาโดนจุ๊บแล้วฟินมาก
อืม
โอ้โห ฟินฟินฟินโอเค
<laughs>
เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วเป็นไงเหนื่อยไหมเล่นกีฬาวันนี้
เอาวันนี้เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยมากใช่ไหมเพราะว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างต้องใช้พลังเยอะ
เหนื่อยมากใช่
ใช้แรงเยอะ เพราะว่าต้องสู้กับน้ำนะคะ
ใช่
แต่ว่าเรามั่นใจในการออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น เพราะว่าเรามีตัวช่วยดีๆนะคะ chame Crystal Collagen นะคะ ตัวนี้บอกลาปัญหากระดูกหรือว่าข้อเสื่อมได้เลย เพราะว่าเล่นกีฬาเนี่ยหรือว่า activity ต่างๆเนี่ยพออายุมากขึ้นกระดูกหรือว่าข้อของเราเนี่ยมันก็จะเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ แล้วยิ่งโอป้าเป็นคนที่เล่นออกกำลังกายเยอะอย่างเงี้ย กระดูกหรือข้ออย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าปวดมากใช่ไหม ก็เลยต้องมีตัวช่วยดีๆช่วยไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกเรื่องข้อต่างๆ ตัวนี้ช่วยได้ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผมอลิสกินก็คือผมสวยเห็นไหมดำเงางามผมสวยแล้วก็ผิวสุขภาพดีด้วย ของเขาว่าซองเล็กมากเห็นไหม เวลาเราจะไปต่างจังหวัดเราก็ไม่ต้องเอาไปทั้งกล่อง เราก็พกไปแค่อย่างเงี้ย สมมุติจะไป7วันก็เอาไป7ซอง
อ๋อใช่
ใช่ก็คือพกง่ายมากๆเลยนะคะตัวนี้นะคะเราสองคนมั่นใจ
ง่าย
เพราะว่า
มีผลการวิจัยจากทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย วว ว่ามีประสิทธิภาพยับยั้งการอักเสบของข้อต่อได้
โอเคนะคะ วันนี้เราสองคนก็สนุกสนานและเหนื่อยมากและอิ่มมากตอนนี้คือง่วงแล้ว
ๆมองมองมองนอน
<laughs> ง่วงนอนมากนะคะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กิ้ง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 ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบา
<laughs> เก่ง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  บ๊ายบาย
ย
AJ Family.